ถ้ารวมของป้าด้วยก็จะเป็นเลขเจ็ดนะ ตอนนี้เราจะทำกันบ้านนะสิ ละออไม่ออกมาเพราะว่าอิ่ม แสดงว่าลูกๆป้าให้อาหารดี โอเค ช่องลุงหรือเปล่า ก็ลุง เหมือนลุงมาบอกว่าเป็นช่องของลุงอะ ตั้งแต่ป้าออกจากร้านป้าก็มาเช็คจดหมาย ดูสิ อ้ามาเขาได้ยินเสียงป้าเขาวิ่งมาละ ตอนแรกเขาไม่แน่ใจ ตั้งแต่ช่วง ช่วงก่อนไปทำงานเหรอ เออ ช่วงเย็นแล้ว ตั้งแต่ช่วงเย็นกินข้าวกับน้องๆนี่ไง ลุงก็มีข้อความนี้ตั้งแต่ตื่นมาแล้วด้วย แล้วก็ตะกี้นี่คือจะขับรถกลับ เนี่ย เลิกงานมา นี่คือพี่กลางคืนนะ เลิกงานมา เออ ตึกๆ จะทำกันบ้านช้าหน่อยนะคะ ช่องลุงจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะลุงก็ยังมีอยู่อะ <laughs> ป้าขับรถนะ เนี่ย แล้วตื่นเช้ามาก็ ก็เป็นอันนี้อะนะ เออ อยู่ไหนอะ อ๋อ ยังไม่ใช่ แต่สักพักหนึ่งก็จะใช่อะนะ โอเค อันนี้ป้า ป้าอาจจะจำผิด คือเขาเพิ่งมาบอกเมื่อช่วงวันแล้วกันอะ นะ แต่ที่ป้าสนใจก็คือ ป้าไปเล่นเกมด้วย ไปเล่นเกมแบบทายสีว่าสีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกสงบ แต่ป้าก็ไปตอบเป็นสีชมพูอ่อน แต่ทีนี้พอไปตอบสีชมพูอ่อน ป้าก็ไปที่ช่องของเขาอะนะ เดี๋ยวป้าจะให้ดูนะ อืม เดี๋ยวดูที่แชทก่อน นี่ป้าไปแชทเอาไว้เห็นไหมนี่ <laughs> ใส่ไว้อันนี้ แล้วก็ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ป้ายังไม่ค่อยเก่ง อ่า ไปที่นี้ ไปดูที่โปรแกรมเขา เนี่ย จะมีมาวันที่ ยี่สิบหก แล้วก็เป็นสีชมพูอ่อนด้วย แล้วเมื่อเช้าเนี้ยป้าจะพาไปดูที่ค้างภาพนะ โอ้ นี่ป้ากำลังทำวิดีโอของป้าอยู่ ทำปากจูอีกแล้ว อ่ะ ป้าขอบันทึกไว้ก่อนนะ ก็ตัดสิ่งที่เป็นความคิดเชิงลบไป เพราะป้ารู้แล้วว่ามันลบ ป้าควรจะคิดเชิงบวก และอะไรที่ให้อภัยได้ก็ควรจะให้อภัยกันไป ไม่มีใครเพอร์เฟกต์ ทุกคนก็มาเรียนรู้ แม้แต่ตัวป้า แม้แต่ตัวป้าเองก็ทำผิดพลาดมา ป้าก็ต้องรู้จักให้อภัยตัวเอง แล้วเราก็มาเรียนรู้เช่นเดียวกันน่ะ กว่าจะรู้เราก็ทำผิดพลาดมาเป็นน่ะ เคยทำผิดพลาดมาแล้วเหมือนกัน เออ ก็ต้องรู้จักให้อภัยทั้งผู้อื่นแล้วก็ตัวเราเองด้วยที่สำคัญ เออ เดี๋ยวป้าจะให้ดูวันนี้ เมื่อตอนนี้หรือเปล่า เออ จำไม่ได้นะ อืม เนี่ยแหละ ตอนนี้แหละ เนี่ย ใช่แล้ว ให้เลือกเหรอ เขาเล่นอยู่ไหมเนี่ย
ป้าขอใช้วิธีเลือกสีที่ป้าชอบก็แล้วกัน
เห็นไหม ป้าเลือกสีชมพูไง
แต่ <coughs> ทุกสีเนี่ย สามารถแบบ เนี่ยทำให้สงบอะ <coughs> ทำให้เกิดความรู้สึก
เขาถามวันนี้นะที่ป้าเนี่ยเห็นไหมห้าสิบสามนาที
แห่งแบบดอกไม้มวลดอกไม้ที่มันสงบ ให้ความสงบแก่จิตใจได้หมดนะ แต่ถ้าป้าต้องเลือก ป้าขอเลือกสีที่ป้าชอบที่สุดก็คือ สีชมพู อืม เพราะป้าชอบสีชมพูอะ ชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วนะ อืม
นี่แหละป้าทำไปเมื่อเช้านี้ ช่วงกี่โมง
ป้าชอบสีชมพู อ้ามีคนตอบลาเวนเดอร์ ก็จริงนะ สีม่วงก็
มีสองโหวตเห็นไหม
ทำให้สงบอะเรื่องจริงป้าก็คิดถึงอยู่ แต่ความที่ ป้า เออเขาเรียกอะไรอะ
นั่นแหละป้าก็อธิบายไป ป้าชอบสีชมพูอ่อนด้วย แล้วเขาเขียน soft pink ก็ตรงใจพอดีเลย ป้าชอบสีชมพูที่อ่อนๆ แล้วป้าไปเห็นคลิปวิดีโอที่เขา plan ว่าจะออกมาวันพรุ่งนี้นะ ก็เป็นรูปเทียนสีชมพูอ่อนด้วย ก็เลยแบบ เออ ทำไมมันสัมพันธ์กัน ทำไมมันสอดคล้องกัน เรา เราเลือกอันนี้เราก็ได้อันนี้นะ เห็นไหม เขาทำตามใจป้าเหรอเนี่ย สีชมพูอ่อน เทียน เป็นสีชมพูอ่อนน่ะ ตรงกับที่ป้าชอบอะ เออ แล้ว วันนี้ไปที่ทำงาน เพื่อนน่ะ ที่ชื่อเพื่อนคนต่างชาติเขาทำงานกับป้า เขาไปเด็ดดอกลาเวนเดอร์มาจากที่ในเมืองเขาปลูกเหมือนกับว่า หลวง หลวงเขาปลูกไว้ตามสาธารณะตามทางเดินทางเท้าแล้วก็ว่าไป ก็อยู่ไม่ไกลจากร้านหรอกเขาออกไปเพื่อจะไปซื้อของตามตามร้านค้าข้างๆ ร้านค้าข้างๆ เขาก็เด็ดมา แล้วเขาก็มาให้ป้าดม ป้าก็แบบเออหอมมาก เขาก็บอกเออเธอไปเด็ดมาสิก่อนจะกลับบ้านป้าลืมเนี่ย เด็ดแล้วก็เอามาไว้ในห้อง เขาบอกมันหอมมาก เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าจะทำนะ หอมจริงๆ หอมชื่นใจ แล้วพอป้ามาฟังอันนี้ ป้ากลับมาดูอันนี้ ป้าก็จำได้ว่าเออ ได้เราเราได้ทำอันนี้ไปเมื่อเช้าแล้วมีเขียนว่าลาเวนเดอร์ มีคนคนหนึ่งเลือกด้วย มีสองโหวต มีเรากับเขา คนนั้นเลือกสีม่วงของลาเวนเดอร์ ป้าก็ชอบอยู่ ป้าก็สองจิตสองใจ แต่ป้าเลือกสีชมพูที่ป้าชอบไง แล้ววันนี้ป้ายังได้ดมกลิ่นของลาเวนเดอร์ซึ่งหอมและทำให้ใจสงบมาก หอมเย็นๆ หอมชื่นใจ มันแปลกดีเนาะลุงเนาะ <laughs> มันก็เป็นเหมือนรางวัลเนาะ เออ ท่านให้รางวัลป้าอีกแล้วอ่ะ เออ เราไปดูที่เพลงกันก่อนนะ เนี่ย เห็นไหม นี่แหละที่ป้าจะกลับมาเห็นไหม อาเวเนียก็คือจะกำลังจะมา plan ไว้วันที่ยี่สิบหก เออ สงสัยโหวตอันนั้นมันมันเอาไป แบบไงอ่ะ คือ มันไปมีเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาใส่ใจอ่ะ เขาไม่ได้ถามไปงั้นๆอ่ะ สิ่งที่ป้าโหวตไป เขาก็ยังเอาไปพิจารณาเนาะ แม้จะแค่ มีแค่สองโหวตแล้วเขาให้ของป้านะ มีคนหนึ่งโหวตสีม่วงแต่เขาให้ของป้าเป็นสีชมพู เออ ป้าดีใจ <laughs> สีชมพูอ่อนด้วยล่ะ เออ ป้าชอบมากๆเลย โอเค ขอบคุณนะคะ ช่องนี้เป็นช่องพี่เสือเนาะ ก็พี่เสือเขียนไว้อะ เนี่ย เนี่ย เห็นไหม ตอนเย็นก่อนกลับบ้านจะขับรถก็ได้อีกอะ ตอนกินข้าวก็ได้อีกอะ แล้วก็ แผ่นอันนี้ก็เป็นสีชมพู เดี๋ยวป้ามาดูก่อนว่า เออ มันเป็นวิดีโอตอนป้าทำตอนกี่โมงหู ป้าทำตอนเช้านะ เขาก็มาถามเมื่อช่วงเช้านี้ ห้าสิบสาม นาทีอ่ะ มันโพ มันเป็นโพสต์ที่โพสต์มา ห้าสิบสาม นาทีแล้ว แล้วป้าก็ไปต่อช่วงเช้า เจ็ดสี่เจ็ด เลขเก้าด้วย อืม ตอนเช้าหลังตื่นมานะ ทำข้อแมวแล้ว เออ อ่ะ ให้ฟังเสียงของสายน้ำก่อน ลูกป้าหนีเข้าไปนอนแล้วป้าไม่ให้อาหาร <laughs> โอ้วิ่งอยู่วิ่งอยู่ เดี๋ยวป้าจะให้ละออฟังเพลงไปด้วยแล้วป้าจะให้อาหารเขานะ เออ อ่ะ อยู่นี่แต่ว่า ไม่ได้ขึ้นมาแบบมิกซ์นี่ ป้าต้องค้นหาเองแล้วล่ะ เออ อย่างนี้เหรอ เมื่อก่อนป้าพิมพ์ว่าอะไร จำเป็นนะลุง เขาไม่ขึ้นมิกซ์ให้ป้า จะต่อด้วยเพลงอะไรก็ไม่รู้ เก้า เก้า เออ สาม ป้าลุ้นอีกแล้วเนี่ย เก้า เก้า สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เลขแปด <laughs> เขาทำเลข
ฟ้าคงส่งเธอมาช่วยคน
อะไรให้ป้าใช่ไหมคำตอบใช่ไหม เขาคนนั้นก็คือ ก็คือคนที่ป้าคิดถึงนี่แหละ ที่ป้าคุยกับเขาอยู่นี่แหละ เก้า เก้า เขาให้คำตอบป้าเป็นเลขแปดนะจ๊ะ เลขที่ป้าก็รู้ว่าเขารักเลขนี้อะนะ เออ อ่ะ
ที่ใจสับสนไม่มีที่ไป ได้แต่กอดตัวเองไม่เคยอบอุ่นต้องทนเหน็บหนาวใจแต่พอเธอช่วยดึงมือ
ลุ้นลุ้นว่าจะได้คำตอบอะไรต่อจากนี้นะ
นำทางชี้ทางสว่าง บรร
ฝากอะไรมาบอก
เทาเหงาที่เจ็บปวดชีวิตก็พลันเปลี่ยนไปเมื่อฉันได้พบเธอฉันรู้ได้แรงสัมผัส
ละออ เออละออ ละออน่ารักมากๆละออรู้เรื่องกับแม่เนาะ
รักแท้ที่มีจริงของเธอให้ความอบอุ่นยิ่งกว่า
ละออยืนโชว์เลยยืนโชว์แม่เล่ยอ่ะอ่ะมานี่
ที เคยได้พบเจอ
ขอหอมหน่อย หอมหน่อย หอมหน่อยหอมก่อน
ฉันพร้อมจะทำทุกอย่
ทำ
งเพื่อแลกกับความดีที่เธอให้มาด้วยการตอบแทนเธอ
หอมหน่อยหอมก่อน หอม หอมยังเออหอมก่อน
ฉันจะรักจนวันตา
เออหอมแล้วโอเคจ้ะจ้ะ
ย
หอมแล้วนะเขาหอมป้าแล้วนะ
ฉันจะเก็บเอาลมหายใจที่มี
โอเค ลูกอะไรอ่ะจ้ะจ้ะทางนี้ลูก
เก็บไว้ให้เธอผู้เดียว และจะเก็บเวลาทุกเสี้ยวนาทีตอบแทนความรักเธอจะใช้เวลาทุกนาที
กินซะ
มีเธอให้นานที่สุด ดูแลรักเราไม่ห่างฉันขอให้เธอมั่นใจเมื่อฉันได้พบเธอฉันรู้ได้แรงสัมผัส รักแท้ที่มีจริงของเธอให้ความอบอุ่นยิ่งกว่าที่เคยได้พบเจอฉันพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อแลกกับความดีที่เธอให้มาด้วยการตอบแทนเธอฉันจะรักจนวันตายเพราะรักคือแรงผลักดัน ให้ฉันได้มาพบเธอได้เจอกับชีวิตใหม่ ด้วยแรงแห่งรักฉันขอสัญญากับเธอ จะรักคนเดียวแค่เธอชีวิตจะมอบให้เธอ จนสิ้นสุดลมหายใจ
สิบเอ็ดสิบเอ็ดเหลือเชื่อป้ากลับมาดูโทรศัพท์ป้าเห็นป้าก็ดูนาทีมันยาวแค่เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วนะเลขสิบเอ็ดสิบเอ็ดอะ
เมื่อฉัน
ป้าดีใจจังเลย
ได้พบเธอ ฉันรู้ด้วยแรงสัมผัส รักเธอที่มีจริงของเธอให้ความอบอุ่นยิ่งกว่าที่เคยได้พบเจอฉันพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อแลกกับความดีที่เธอให้มาด้วยการตอบแทนเธอฉันจะรัก จนวันตาย
ด้วยแอป Remitly คุณสามารถติดตามเงินของคุณได้จนกว่าเงินจะถึงมือเพื่อนๆและครอบครัวในประเทศ
ได้เพลงเอ๊ะ เอ๊ะจริงๆด้วย จากนี้ไปจนนิรันดร์ เอ๊ะแล้วขอให้บางอ้อนะคะขอให้ป้ารู้ว่า ลุงให้ ลุงฝากอะไรมาให้กับป้า ป้าจะตั้งใจตั้งใจฟังเพลงนี้นะ ลิ้นพันกันละ สงสัยป้าจะตื่นเต้น อยากบวกเลขใช่ไหมล่ะ ป้าต้องอยากบวกเลขอยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวขอบวกเลขก่อนนะ สงสัยจะตื่นเต้นบวกเลขมากกว่าที่จะฟังเพลงนั้นเนี่ยป้าเนี่ย <laughs> ไม่หรอกก็ทั้งสองสิ่งนั่นแหละ อ่ะ เดี๋ยวบวกเลขก่อนนะ หก และนี้ สี่กับแปดได้เลขสาม สามกับห้าได้เลขแปด เจ็ด ห้า อ้าว ได้เลขเก้านี่ แล้วคำตอบนั้นได้เลขแปด อ๋อ เลขที่ลุงรักนะ ขอให้ได้กลับคืนมา ให้ก้าวไปด้วยกันอีก ก้าวไปด้วยกัน แบบที่เอ่อเราได้สมหวังในความรัก ได้อยู่ด้วยกันได้อย่างถูกต้องนะ แล้วก็ก้าวต่อไปด้วยกันจนแก่เฒ่าเลยนะ ครั้งนี้นะ อืม ก็ดีนะลุงเนาะ งั้นเราขอบคุณท่านด้วยกันเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่ลุงอธิษฐานใช่ไหม เพราะได้เลขเก้าอะลุง จากนี้ไปจนนิรันดร์ ขอบคุณท่านด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคู่รักทวินเฟลม หรือว่าไม่ใช่ ก็แบบยังไงอะ มันไม่ใช่อะจุดประสงค์ของเราอะ จุดประสงค์ของเราก็คือสมหวังในความรัก แบบที่ได้ครองคู่อยู่ด้วยกันได้ ในรูปแบบที่ถูกต้องได้นะ เพราะว่าเราขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ เราก็อยากทำให้มันถูกต้องอะ เออ นี่คือเป้าหมายของเราที่มีร่วมกันแล้วอะนะ อืม โอเคที่รักฟังเพลงนะ ป้าจะฟังเพลงเพราะว่าป้ารู้ว่านี่คือสิ่งที่ลุงฝากมาบอกป้าผ่านบทเพลงนี้ด้วยอะจ้ะ ละออก็จะได้ฟังด้วยนะ นี่ไงละอออยู่ข้างๆโชว์ก่อน <laughs> โชว์ตัวเอง หัวยุ่ง หัวยุ่ง อันนี้นะเด้อ นี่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  ให้จับเขาให้จับแต่เขากินอยู่เนี่ย เขาไม่ เขาไม่ว่าอะไร ถ้ากินอยู่นี่ยังไงก็ได้ ฉัน enjoy eating เหลือเกิน ฉันไม่สน ฉันยอม ฉันยอม <laughs> แต่ว่ายุ่งมากเขาก็จะรำคาญนะ เออ น่ารักไหมล่ะ โอเค ฟังเพลงนะคะ
แค่ได้มองตาเธอในวันนั้น จากที่เราเจอกัน
หอมหน่อยดิ
แค่ครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิต
หอมหน่อย หอมหน่อย
ที่เคยโดดเดี่ยว
ลุกแล้วลุกแล้วเห็นไหม
ให้มีความหมาย
มาหาแม่มาอืม ขอหอมหน่อย
ไม่ว่าฉัน และเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไหร
หมันเคี้ยวว่ะ เคี้ยวว่ะ มาไหม
คำว่ารักจะผูกใจเราไว
มีคน้มาเล่นด้วยยัง
ไม่ให้ไกลกัน
หืมมีใครมาเล่นด้วยป่ะวันนี้ แม่จะฟังเพลงนะ
จากที่เคยเย็นชาก็หวั่นไหว จากเป็นคนอื่นไกลก็คุ้นเคยสิ่งที่ฉัน ไม่เข้าใจเลยเธอบอกกันให้รู้ เปลี่ยนชีวิต ฉันไป อยากอยู่นานๆเพื่อจะเฝ้าดู วันพรุ่งนี้รักเราจะเป็นอย่างไร ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกายเมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกัน ฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย จะเป็นคนดูแลเมื่อเธอล้มจะเป็นลมโอบเธอเมื่อร้อนใจกี่ปัญหา มากมายเพียงใด เรามีกันไม่แพ้ ต่อไปนี้สัญญา จะเกิดอะไรกับเธอแล้วแต่ คนคนนี้ไม่มีวันจะหายไป ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกายเมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกัน ฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกายเมื่อได้มีเธออยู่ข้างข้างกันฉันมอบชีวิต
เก้าเก้า เก้า
ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้นรักของเรา จะอยู่จนวันตาย โอ้
มันคือความรักนะที่รัก ตั้งแต่เช้าจนดึกป้าก็รู้ ป้าก็รู้ว่ามันคือคำนี้แหละ มากกว่ารักด้วยเนาะ อืม ป้าจะหยุดบันทึกนะที่รัก แล้วเดี๋ยวป้าจะรีบ เราคงได้มีเวลาด้วยกันเยอะขึ้นนะ ป้าจะรีบให้นะคะ